วานิลา วานิลาโอ้3 ขวบเองอ่ะ
今はね、こういう
เล่นไหมมาจับได้เอาเปล่า
からね。ただね、やっぱずれていくんですよね。外でね、厳しいところで飼ってた方が、季節に合っていく。
อ่ะไปจับได้ไป
毛艶もいい。
เร็วเร็วจับได้ จับไหมเขินเลยเขินหมาตลก
ただ長生きさせるんだったらやっぱり室内でね、平和なところで過ごした方がやっぱり長生きは長生き。
นี่ไงน้องยังเล่นเลยจับได้ไหม
ちょっと短いですかね。こういうね、大きい子で短いのって
เออ
この子なんかだと12歳、
อ่ะ
こっちだと15歳。小さい方はやっぱ長生きだよ。
โอ้ น่ารักมากเลยอาจารย์จับแม่ถ่ายรูปให้ เร็ว
はいはい。車でバーッと来て、犬がいるんでね、中歩き回れないんで。
เออจับได้จับได้จับได้เขาตัวนุ่มมากเลย
交番がそこにあるんで、そこで帰るのが一番いい。
จับไหม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ อยู่สถานีโยโกฮาม่านะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยว aquarium กันที่โยโกฮาม่า แล้วก็ตรงนี้เป็นข้าวกล่องญี่ปุ่นน่ะ ที่เขาชอบ ซื้อไปทานบนรถไฟกัน แม่เลยจะลองมาดูว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะคะ
いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。
ご利用くださいませ、どうぞ。
はい、駅弁祭り最終
全国より取り寄せた駅弁の数々でございます。
どうぞ立ち寄りください。
美味しい駅弁のどうぞお使いくださいませ。人気の駅弁、はい。
あ、これビーフ。
どうぞご覧ください。美味しい駅弁の数々こちらでご用意しております。
ポークはポーク。
大変人気のあります海鮮類や、あと
อันนี้เป็นหมู
銘柄牛を使った、はい、開催しております。
はい。これを
あったかく
ホット。
Open
มันจะร้อน
โอเค โอเค thank you
はい。
เลือกได้แล้วค่ะ น่าทานมากเลย
ご用意しております。
ได้แล้ว แม้คนขายของที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะน่ารักมากเลยอ่ะ จัดการทุกอย่างเรียบร้อยด้วยเอาของมาส่งให้นะ ไป ได้แล้วเราก็ไปขึ้นรถไฟกันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปซีพาราไดซ์ที่โยโกฮาม่าค่ะ ก็ต้องมีการต่อรถไฟกันหน่อย ดูสิ แป๊บเดียวมืดซะแล้ว ขบวนนี้เป็นขบวนที่แล่นริมทะเลนะคะ ถ้าสว่างอ่ะสวยมากๆเลย
ตอนนี้นะคะ เรามาถึงโยโกฮาม่าแล้วนะมา aquarium กล่องข้าวที่แม่ซื้อมานะคะ มันมีเชือกมาให้ใช่ไหมเมื่อกี้ดึงออกมา นี่ พอดึงเชือกมา ควันออกมาร้อนมากเลยอะตอนนี้แม่ปิดละอุละอุให้มันร้อนต่อไปนะ แต่ควันร้อนมากเลย น่ากินมากเลยอะหมูเป็นหมูเลยอะ
อันได้
หมูนุ่มมากค่ะ อร่อยอะ ยังไม่ร้อนมากนะ แต่แม่ไม่ค่อยชอบทานร้อนมาก ทานได้เลย ชิมข้าว อร่อย ร้อนหรอหรือเย็น
ก็
อะไร เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น เดี๋ยวแม่ก็เฌอแตมไปทานต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูปลา
เข้าดูบ้านที่ไหน
ในนี้แหละอาปากกัด
เข้ามาแล้วค่ะ ในนี้นะจัดไว้สวยมากๆเลย แล้วก็มีปลาสวยๆ เยอะแยะอลังการมาก ดูจากเฌอแตมนะคะว่ามีความสุขขนาดไหน
อืม พวกนี้เขาโชว์ลูกแต่เรามากันแบบว่า โอ้โหว่ายอย่างเร็วเลยอะ
นี่แหละเขาก็มาดูกันอย่างนี้
สระนี้นะคะ เขาจะเปิดอย่างนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ มีการให้อาหารปลาโชว์ ให้ปลาว่ายไปว่ายมากระโดดน้ำเดินบนน้ำ ใครผ่านไปผ่านมาก็หยุดดูได้ค่ะ น่ารักมากๆเลย ดูปลาว่ายน้ำเล่นไปแล้ว เรามาดูโชว์ปลาที่โรแมนติกที่สุดที่แม่เคยดูมากันค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าอุณหภูมิที่นั่นตอนนั้นเนี่ยประมาณ 5 องศาเองค่ะ พี่ๆลงไปว่ายน้ำกับปลาได้เก่งมากเลย ดูปลาอย่างมีความสุขกันแล้ว มาดูว่าขากลับไปโรงแรม แม่กับเฌอแตมเจออะไร เพลงอะไรเอ่ย ใครบอกได้บ้าง
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ